นี่ J7 ติดล็อกหน้าจอครับ เท่าไหร่ 450ติดล็อกหน้าจอนะ กดล็อกเอา โอเค รหัสอะไรจำไม่ได้จะกดเอา สวยพี่จอมันแดงมาก
ภาษาไทยแล้ว ภาษาไทยแล้ว
Galaxy S5 ในปี 2022 ราคา 350 บาท ในเสือป่าที่ผมได้มาพร้อมกับ Galaxy Note 3 นะครับ ราคา 800 บาท ก็คุ้มค่าดี เอามาลองเล่นเกมมาใช้งานทั่วไปเป็นเครื่องสำรองก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆน้องๆถามมาว่า Galaxy S5 มันยังน่าใช้อยู่ไหมในปี 2022 นะครับ ก็อย่างที่บอกเลยก็คือเป็นเครื่องสำรองใช้งานทั่วไปเนี้ยก็ถือว่าโอเคอยู่ Galaxy S5 เนี่ยมันจะเป็น Snapdragon 801 ผมเคยเอาไปลอง test กับ Xiaomi รุ่นนั้นก็เป็น 801 เหมือนกันนะครับ แล้วก็สเปคคล้ายๆกัน Galaxy S5 เนี่ยจะเป็นหน้าจอ 5.1 นิ้ว หน้าจอ Super AMOLED นะครับ แล้วก็มาเป็น RAM 2 ROM 16 กิก แบตประมาณ 2,800 Snap 801 จะเป็น Android 6.0.1 นะครับ โหลดแอปโหลดเกมทั่วไปได้นะครับ ส่วนราคาเปิดตัวปี 2014 อ่ะทุกคนหลายปีมากนะนี่ประมาณ 23,800 บาทเลย คือพ่อค้าพวกเนี้ยเขาแบบอาจจะเอาแบตมาเปลี่ยนซื้อแบตมาใส่เงี้ย เจ้าของเครื่องเขาแบบทำแบตเสื่อมแบตเสีย เปิดไม่ติดอะไรเงี้ย พ่อค้าเขาก็ไปรับซื้อต่อๆมาแบบขายเป็นกองๆเลย แล้วก็เอามาขายราคาถูกๆตามสภาพแบบพอใช้งานได้ แล้วก็รุ่นนี้มันก็เปิดตัวมานานด้วยนะ กล้องหลังเนี่ยจะเป็น 16 ล้านพิกเซลเลยนะครับ แต่กล้องตัวเดียวแต่ว่าชัดมาก ถึงแม้มันจะเป็นกล้องตัวเดียวนะ แต่บอกเลยว่าในเรื่องของกล้องนะกล้องชัดมากนะครับ รุ่นเก่าๆของพวก Samsung อย่าง Note 3 Note 4 หรือว่า S4 ที่ผมเอามาก็โหกล้องโคตรชัดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนกล้องหน้าก็ 2 ล้านพิกเซลนะครับ เอามาใช้งานทั่วไปเล่นเกมดูหนังฟังเพลงเป็นเครื่องสำรองแบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่หน้าจอก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูที่สภาพด้วยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องมือสองบางเครื่องมันก็ใช้งานไม่ค่อยดีอ่ะพวกฮาร์ดแวร์อะไรมันเสื่อมแล้ว แล้วก็หน้าจอมันค่อนข้าง burn นะครับบางเครื่อง แต่บางเครื่องที่สภาพดีก็ใช้งานทั่วไปได้แบบเล่นเกมแบบลื่นๆเลย ยังถือว่าลื่นอยู่เลยอ่ะ ถามว่ายังน่าใช้ไหมก็ต้องดูที่ราคาด้วยนะครับ ถ้าราคาไม่เกินหลักพันบาท แล้วได้สภาพมาถือว่าใช้งานได้ดีแบบนี้ก็ยังน่าใช้อยู่นะทุกคน มันก็ยังเป็นเครื่องสำรองได้นะครับ อาจจะไม่ได้เน้นเล่นเกมแบบนี้เน้นถ่ายรูปดู YouTube นะครับ เล่นเกมสเปคเบาๆเงี้ยรับสายผมว่ามันก็โอเคอยู่ S4 S5 นะครับ หรือ Note 3 Note 4 แบบนี้ที่ผมได้มา ราคามันก็ไม่แพงด้วยนะครับ แล้วก็สเปคบางอย่างคือ มันดีกว่ามือถือราคาเปิดตัว 2-3 พันบาท หลายอย่างอยู่นะ ในเรื่องของฮาร์ดแวร์บางตัวนะครับ เรื่องชิป CPU เนี้ยก็ยังถือว่าดีกว่า แล้วก็หน้าจอ AMOLED ด้วย เราเห็นในสเปคที่ผมดูมาก็เป็นกระจก Gorilla Glass 3 เลยนะครับ กันน้ำได้ คือมันบอกในกันน้ำได้นะครับ แต่ว่าอาจจะกันน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะได้อยู่นะครับ รองรับ 4G ด้วยนะครับ ใส่ซิมรองรับ 4G 3G 4G แล้วก็ Wi-Fi ก็ถือว่าโอเคอยู่ ซึ่งเกม PUBG น่าจะไม่ได้เอาไปลอง test ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันน่าจะไม่ค่อยไหวอ่ะ ไม่ค่อยแนะนำดีกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นเกมสเปคเบาๆเนี่ยยังน่าเอามาใช้เอามาเล่นอยู่ ยังพอไหวอ่ะเป็นเครื่องสำรองได้ แล้วก็ส่วนในราคาตอนนี้ไม่เกินราคาหลักพันบาท มือสองมันน่าซื้อไหมมันก็ยังน่าซื้อนะ